สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาวยูทูบทุกท่านครับผม มาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับ คลิปนี้เราก็มาเปิดบ่อครับ เมื่อวานนี้วางท่อระบายน้ำเสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้ก็ลงบ่อดินครับ ทำการเอาดินครับ ไปถมที่ครับ ขั้นแรกเราก็จะเอาลูกรังก่อนนะครับผม เปิดดูก่อนครับว่าลูกรังเหลือหรือเปล่าครับ บ่อนี้แทรกเตอร์เอานะครับนี่ สระลูกนี้ก็แทรกเตอร์ครับ เป็นคนขุดนี่ ดูแทรกเตอร์คุณปู่เราครับ แถวนี้มีแต่แทรกเตอร์คุณปู่ครับ แต่ก่อนเอาครับ ไม่ฟังเลยวะ ล้อ JO5D ก่อนหรือเปล่าครับ เดี๋ยวให้ 10 ล้อก่อน ให้ 10 ล้อก่อนครับ ลองทางกันพี่น้อง นี่เฮ็ดอย่างนอกคือเคลียร์โออายะไปสิเนาะ คือบ่ปัดออกเลยเนาะ นี่เราก็มาถึงบ่อแล้วครับผม ตอนนี้ครับ โคงหินแหบแถวนี้ เป็นดินเหนียวครับ เมื่อเช้านี้เอาหินไปแล้ว ตอนนี้ก็เอาดินครับ นี่ครับ ดินครับ ดินเหนียวครับ เดี๋ยวถอยรถก่อนครับ แป๊บนึงพี่น้อง นี่ครับ สระครับ ลูกนี้ก็หน้าฝนเหมือนกันครับนี่ วิ่งกับ 10 ล้อไอ้หลง นี่ครับ คันนี้แทรกเตอร์นะครับ เป็นคนขุดครับนี่ สระลูกนี้แทรกเตอร์ครับ ขุด น้ำลึกนะครับ ประมาณ 6 เมตรครับ แทรกเตอร์ขุดลงไปเอาครับ นี่พ่อครับ เป็นคนขับ พ่อครับ วันนี้ครับ รับหน้าที่ขับแมคโครครับผม พ่อครับเป็นคนขับครับ ด้านหลังมีหินลูกรังครับ เราจะขุดลึกๆครับ จะให้น้ำสระลูกนี้ครับ ซึมลงมาด้านข้างตรงนี้ครับนี่ เราจะเจาะด้านข้างกันครับ มีบ่อดินบ่อนี้เยอะครับ แต่ก่อนก็แทรกเตอร์คนปู่นะครับ นี่ลอกเอาหินครับ ลอกเอาหินลูกรังครับ ก่อนก็แทรกเตอร์คนปู่นั่นแหละครับ เอา ก่อนจะมีรถแมคโครครับ แถวนี้ใช่หมดนะครับนี่ แทรกเตอร์คนปู่เราเอาหมดนะครับนี่ ดูวิ่งผ่านงากิ่งไม้ไปหมดแล้วอะไรแต่ง โอ้ นี่ครับ 6 ล้อครับวันนี้ครับ 3H 195 ครูไพก็ไปนอกครับ ทำงานต่างประเทศแล้วครับครูไพ จอดครับ 10 ล้อ ก็เร่งเครื่องเบามากครับ ก็ขับ แต่ก่อนพ่อขับแก๊ส รุ่นใหญ่ครับ ขับแมคโครครับ แคท 225 ครับแต่ก่อน ขับให้ สส. ครับแต่ก่อนครับ นักการเมืองครับพ่อ เจ๊การครับ ที่อยู่ลาวครับ ไปทำงานอยู่ลาวได้ คุมรถให้เจ๊การอยู่ที่ประเทศลาว เพิ่งได้ 7 เที่ยวเองครับ วิ่งไกลครับผม ไกลมาก มืดมาแล้วพี่น้อง มืดมาแล้ว อันนี้ก็จะถึงที่ไอแล้วครับผม หน้างานครับ เสียเวลาอยู่ตรงนี้ครับผม ลมครับพี่น้อง หัวไม่เอา เอาขาตกพี่น้อง เออ พี่น้องเอ้ย ลมครับ ลมเนี่ยพี่น้อง มืดมาแล้วพี่น้อง มืดมาแล้ว ตกไอ้แค่แล้วมาเนี่ย จักจะหลบหลุมใดล่ะพี่น้องเอ้ย หลุมคักหลุมแน่พี่น้อง เออ ถึงที่เทครับตอนนี้ หน้างานแล้วพี่น้อง มืดมาแล้วครับ มืดมาแล้ว มืดมาอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ ถม มืดมาอีกแล้วพี่น้อง มืดมาแล้ว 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 หันไว้หน่อย หันไว้หน่อยพี่น้อง